เดี๋ยวเจอธงสีดำด้วยอ่า ดูสีก่อน ดูสีซะก่อนสุดจัดนะ นี่ผมคุมทหารได้กี่คน ผมคุมได้เก้าสิบสามคน นะครับในส่วนนี้เราจะนำ ทหาร ทาส เข้าไปฝากไว้ในเมือง จะเป็นเฉพาะพวกทาสเท่านั้นนะคือถ้าไม่ไม่มีคนเฝ้าเมือง มันชนปุ๊บมันยึดปั๊บ นะครับต้องมีคนเฝ้าเมือง ผมบอกเลยว่าการขายเฉลยครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน แน่นอนอาจจะ สามพัน มาดูกัน ได้ สองพันสองร้อย นะครับ ก็โอเคอยู่ ตอนนี้ผมมีตังค์เยอะนะเราจะเรียน skill เพิ่มการป้องกันหรืออะไรก็ได้ของเรา อุ๊ยต้องบอกเลยว่าร้านค้าไม่สามารถ จ่ายได้นะของพวกนี้มันแพงจริง ผมลืมไปผมไม่ได้ขายร้านร้านนี้ถ้าขายร้านเนี้ยมันรับจบหมดนะครับ มีเงินในร้านเป็นหมื่นอ่ะ ตอนนี้ผมมีเงินหนึ่งหมื่นละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท ก็ถือว่าเยอะมาก นะสร้างตัวได้เลย การขึ้นเป็นราชามันค่อนข้างที่จะมีผลดีเยอะ กองทัพเราใหญ่ขึ้น เรามีกองทัพที่ใหญ่ขึ้นเรามี ฐานอำนาจที่ดีขึ้นนะครับตอนนี้ปราสาทเราก็โดนบุกแล้วนะอย่างที่เห็นการก็คือมันก็ต้องบุกอ่ะมันไม่บุกไม่ได้นะครับมันต้องบุก นาทีนี้ก็มันต้องจัดแล้วแหละแต่เราจะจัดเต็มให้มันแต่มันหนีผมนะเพราะว่ามันรู้ไง มันรู้มันรู้มันรู้ว่าเจอกับผมแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมจัดเลย ไม่สนใจ เราโหดอยู่แล้วกองทัพเรา ลุยอืมอะไรประมาณนี้นะครับ มันกล้ามาบุกป้อมผมผมจะปล่อยมันไปไม่ได้นะต้องฆ่า อืม เฮ้ย อ้าไม่เจ็บไม่เจ็บพุ่งแหลมทำอะไรผมไม่ได้ โอ้โหสุดยอด สวย โดนปืนใหญ่ยิงก็ล้มเหมือนกันนะว่าพวกเนี้ย เออ ดี พวกมันมีจอมเวทมาด้วย นี่ไงตัวเนี้ย ตัวนี้เลยตัวนี้เลยทำไมวิ่งเร็วจังมานี่ดิ ตัวนี้เลยครับตัวใส่เสื้อขาวๆอ่ะต้องฆ่ามัน มันวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย วิ่งไปไกลจัง ก๊อตแหลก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  ฮอตฮอตโหดโหด คนล้มต้องซ้ำครับคนล้มต้องซ้ำ เฮ้ยชึบปั๊บปึ๊บเปี้ยงโอ้ย ชึบปั๊บปึ๊บ มิโอ้ยจ้า โอ้ my god โอเค ขวาซ้าย ซ้ายขวา สับล่วงหมดนาทีนี้นะครับ เก็บเรียบฟันเหล็ก เก็บหมด อืม อาฮ่า มาตายคนตายครับผมมาตายคนตาย มาอยู่คนอยู่ มาตายคนตาย แค่นั้นแหละ ขวาซ้าย แล้วก็ขวา ซ้ายนะ นาทีนี้เป็นตัวตึงตัวแบกของกองทัพนะครับ สับหมดจัดเลยนี่ โหดเกิน โอ้ ปาบไปนะ ขวาซื่อ ไอ้จุอือหืออือหือ เอาเข้าไป เอาเข้าไป สับขวาซ้าย ขวาซ้าย ซ้าย ขวาซ้ายขวาโอ้โหซ้าย เออขวาซ้ายขวาซ้ายโอเค อุ้ย เสยมาเฉยเลย อ่ะ ยังอยู่ก็เข้ามาดาบยาวแค่ไหนกันวะ ดี ก็เหล็กตายครับผมเดี๋ยวผมไปเล่นตัวหลักดีกว่า เดี๋ยวเราเล่นตัวหลักเราแล้วอุ้ย เหลือสองร้อยเหลือเยอะจังเลยอ่ะทำไมมันเหลือเยอะจังเลย เดี๋ยวมันผมว่ามันเยอะเกินไปอ่ะมันเสียเวลาเราด้วย เดี๋ยวไปสู้เลยถ้าเยอะขนาดนี้ปล่อยให้มันเจอกองทัพซอมบี้ดีกว่า เอาละครับเราจะมาเลือกธงกันนะครับ ก็ผมจะใช้เป็น รูปหัวกะโหลกนะกะโหลกดำนะครับนี่อันนี้หรืออันนี้ก็ได้ เป็นอันนี้แล้วกันดูดุดันดีกว่านี่ไงใครเห็นธงหัวกะโหลกก็ต้องกลัว ก็ต้องเข้าใจกันนะ ฮะ ไม่ได้ทหารเลยเลย ถ้าเจอทีละตัวนี่ไหวนะไหวแบบชิลเลยอะ อืมเสียดายที่ไม่ได้ทหารเลย
จ้าใบเฟิร์นเองนะคะ
ไม่เป็นไร ไม่ได้ทหารเลยนะครับ
ฉันปรับแสงให้ประหยัดไฟค่ะ
เสียดายมากเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปบุกเมืองเอานะครับก็เหล็กเป็นไงบ้างเนี่ย เห็นบาดเจ็บเยอะเลยนะ ขายได้พันสี่ครับ ต้องหาจอมเวทครับใช่ครับแต่มีอยู่จอมเวทมีอยู่ นางอาซากิใช่ไหมที่ทุกคนอยากให้ผมบุกอ่ะ ผมจะบุกเข้าเหรอผมบุกเข้าไปมันก็ออกมากระทืบผมแล้วเปล่า มันไม่กล้าออกมาเนี่ย ไอ้ก้อนแหลกเลือดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เฮ้ยมันใช้ฟ้าผ่าว่ะตัวไหนวะ มิโกะครับมิโกะ นี่มิโกะอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง โอ้มาถึงเปิดด้วยฟ้าผ่าเกินไปว่ะ รีบยิงดิ เออยิงเข้ามา สวย ยิงอีกลูกขอขออีกลูกจะตายแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้โหอือหือ อือหือ ผมกำลังจะตาย คนเหล็กก็ไม่ไหวนะจริงเข้มเกินอะ เลือดเหลือปิดเดียว เกือบตายครับ ทำยังไงได้เนี่ย โอ้โหมันอยู่กันเยอะจังวะ แล้วเปิดมาซัดสายฟ้าโอ้โห โดนสายฟ้ากันไปเมื่อกี้เจ็บอยู่ อือหือ โอ้ย ลุย ยิงมันนั่นแหละ สวย ขออีกรอบ โอ้โหแจ๋ว เออ สดจัดว่า <laughs> ผมจะไม่ได้บุกเลยหรอกนะผมจะค่อยๆตอดมันไปแบบนี้ จนกว่ามันจะยอมให้ผมเข้าตีเมือง ปราสาทผมโดนบุกกันเนี่ย ยาโกย่าโดนบุกนะครับ ต้องไปกันเมืองแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวรอบสุดท้ายก่อนนะครับ ผมจะตอดที่ตรงนี้รอบสุดท้ายแล้วผมจะกลับเมืองผม ผมผมต้องไปป้องกันเมืองตัวเองไง แสบนะไปยึดเมืองเรานะแสบมากนะต้องบอกตรงๆเลยแสบจริงๆยึดเมืองผมนะ ในตอนที่ผมกำลังบุกเมืองผมต้องเข้าตีตอนกลางคืนปกติทุกคนน่าจะรู้ว่าผมไม่ตีตอนกลางคืนนะ อันนี้มันสถานการณ์บีบบังคับนะครับ ต้องทำ และก็เดี๋ยวเดินกลับไปที่เมืองของผมนะที่โดนบุกไม่รู้ไปทันหรือเปล่า ขอให้ทันแล้วกันนะครับ คนที่มาบุกก็ โดนกระทืบอยู่ นะครับกำลังโดนกระทืบอยู่ณตอนนี้ เราไปช่วยดีไหมถามว่าไปช่วยดีไหมสภาพศัตรูก็ ตึงอยู่นะมีกันเยอะ ถ้าผมไม่เติมเนี่ยหนักอยู่นะ ผมต้องเติมมาดิ ไม่ต้องเติมหรอก กำลังคนเท่ากันละ ขายเฉลย ชึบชึบ ไม่มีเฉลยขายนะครับเรียบร้อย ไม่มีเฉลย ผมต้องเอา แม่ทัพกระดูก ไอ้นี่ค่าตัวเท่าไหร่ ไม่เอา ไม่เอาเราเราจะเอาแม่ทัพกระดูกแล้วกันเป็นที่ปรึกษานะ ต้องใช้แบบพวกเผ่าพันธุ์เดียวกันนะ สามร้อย ราซารัสนะครับผมราซารัส เดี๋ยวจะให้แต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาของเรา เอาละก็ไป เดี๋ยว เอาให้ ราซารัสเป็นที่ปรึกษาแทนแล้วกันเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับ
สวัสดีจ้าใบเฟิร์นเองนะคะ
ลาซารัสก็จะเป็นที่ปรึกษาให้ผมนะตอนนี้อ่าเป็นแบบโครงกระดูกด้วยกันเองนะครับณจุดนี้ ถึงเวลาครับถึงเวลาบุกตี โอ้นี่ผมคุมทหารได้ขนาดนี้เลยเหรอ บ้านะ นี่มันมันมากเกินไป สำหรับผมนะแบบนี้มากออกจากเกินไปหน่อยนึงนะ เดี๋ยวเราจะเกณฑ์ทหารให้ครบร้อยคนนะครับก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโครงกระดูกเนาะ เราจะเกณฑ์ทหารพวกโครงกระดูกมานะครับ อุ๊ยโดนอีกแล้ว มันบุกผมอีกแล้ว โอเค มานี่ดิมาอะไรนะจะบุกป้อมเรามานี่ ไปไหนแล้ว ลุยเลย นะครับผม ก็ยังเล่นตัวก้อนแหลกผมว่าผมกลับไปเล่นตัวเดิมดีกว่าวะ โอเค ห้าสิบตัวแต่มีพลม้าแดงตั้งขนาดนี้ ตัดพวกกองหลังก่อนเลยไม่ต้องหนี เออ โดนคือตายอ่ะหนีไม่ได้อ่ะสภาพนี้ เฮ้ย สุดว่ะ แม่ทหารเรานี่มันโหดจริงๆ เจอห้าสิบตัวกวาดแป๊บเดียวหมดอ่ะ นะครับ อืม โอ้เยี่ยม เมืองนางาซากิ เอาเลยลุยต่อ จัดไปครับผม อ่า ก็น่าจะบุกนอกเมืองเหมือนเดิมนะครับบุกนอกเมืองเหมือนเดิม แต่เราจะเข้ากันเลยในตอนกลางคืนนะ ลุย เราต้องบุกในตอนกลางคืนอยู่แล้วเราแบบสายปีศาจ บุกตอนเช้าเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้หรอก เฮ้ย อะไรวะน่ะ เคลียร์ทางก่อนเคลียร์ทางให้ลูกน้องขึ้นมาก่อน เสียงปืนรบดังสนั่นนะครับตอนนี้อุ้ยไม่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  โอ้ my god จุ๊บ โอเค ยืนฟันอยู่อย่างนี้แหละอ่ะ ใครผ่านไปได้ก็ผ่านไปผ่านไม่ได้ก็นอนพักตรงนี้นะครับผมไม่ไหวนอนก่อนได้นะครับ จัดมา ปรับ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  ไม่ไหวนอนก่อนได้นะครับ นะ อย่าไปฝืนมันเลย <laughs> เอาอีกแล้ววะ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายอุ๊ย อุ๊ย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายโอเค ซ้ายขวาซ้าย โอ้โหเจ็บเลยแบบนี้ สับโอ๊ยอือหือสับ yes ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย โอ้โหมันสับมันสับแรงไป เมื่อไหร่ลูกน้องผมจะมาสักทีอะนะ เฮ้ยยังไงเนี่ย สั่งบุกเลยแล้วกันไม่นานแต่ว่านานจริงกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ ผมต้องยันมันไว้ว่ะต้องขวางมันไว้ไม่ใช่แค่ เฮ้ย มันหลบหลีกเก่งมากเลยนะ เอาติดหลัง ฟันไม่ออก นางาซากินะครับเป็น เมืองหลวงเมืองใหญ่เลยนะเมืองเนี้ย ก็ขอเลยละกันนะจัดไปครับ ก๊อตแหลกนำทัพบุก นาทีนี้ไม่มีใครรอด นะ นะที่แห่งนี้ต้องกลายเป็นของเราแล้ว โอเค อือหือ แจมอะไรครับแจมแจม โห สุดจริง เฮ้ย เอาว่ะ ประมาณนี้นะครับอุ้ย <laughs> เจาะยิงไปทีนึง นี่ตัวละครผมแล้วเนี่ยลืมไปเลยเล่นแต่ก๊อตแหลก ซ้ายขวา ซ้าย ขวาไปที ซ้ายไปทีมึงหลบได้หมดเลยเหรอขวาไปที แทงนี่ชักปืนยิงนี่ไหมวะเฮ้ยก้อนแรกเอามันดิ มึงหลบเก่งเกินว่ะ หลบเก่งมากปีศาจแดงแค่ปีศาจแดงผมยังฟันมันไม่โดนอ่ะคิดดูหลบเอาหลบเอาอุ้ย เกินไปเปล่า ดี โอเค อืม ดี เดี๋ยวเราจะเข้าตำหนักกันนะครับ เข้าไป ถ้าผมเป็นตัวนี้แล้วก็ มันก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนถ้าผมเป็นตัวนี้ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สับ เฮ้ยโยกหลบฮาคิหลบหลีกนี่ไง โอ้โห โหดเกิน เรียบร้อยนะครับผม นี่ดูคำขู่คุณพ่ายแพ้วิ่งกลับไปหาญาติของคุณและให้พวกเขารู้ว่าการเผชิญหน้ากับราชาโจรสลัดหมายความว่าอย่างไรโอ้โหดู สุดจัดนะตั้งชื่อตัวเองเป็นแบบนี้มันก็สุดจัดดี นะครับ หัวหน้าพลปืนใหญ่ฟอร์มาลีน มีหมวกแดงด้วยไอ้พวกหมวกแดง นี่โอ้ได้มาตัวเดียวเองเหรอ บ้าเอ้ย ได้มาแค่ตัวเดียว มันน้อยมากเลยนะตัวเดียวเนี่ยนะครับ แต่มันก็ได้มาแล้วครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ม้าแดง มีม้าเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยครับ นี่แหละ ขายของทุกชิ้นไปเลย ตั้งแต่ม้าจนถึงชิ้นสุดท้ายรวมๆก็ น่าจะได้อยู่ห้าหกพัน นะครับผมแล้วก็ลงเตรียมเดี๋ยวเฉลยไปขาย นี่มันนักรบสีเทาซูเกนจาอันนี้เป็นพวก แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นอ่า คนทรงอ่ะ เป็นจอมเวทของพวกซามูไรนะครับก็จะเป็นเขาจะเรียกว่าจะเรียกว่าคนทรง ก็คือเหมือนเหมือนมิโกะอ่ะ ก็คือเขาจะเรียกว่ามิโกะ มันมีคนไปบุกป้อมผมเหรอ ว่าไงเพื่อนยากฉันไปยึดเมืองมาได้ว่ะ ราซารัสไหนดูซิ ข้าต้องการที่จะเป็นเจ้าของที่ดินแถวนี้ ใช่ไม่มีใครคัดค้านนะ เพราะเราไม่มีใครให้คัดค้านนะครับ ไม่มี ไม่มีใครคัดค้านผมได้เพราะผมไม่แต่งตั้งแม่ทัพช่วงนี้ผมจะกวาดอาณาเขตแถวนี้ให้หมดโดยที่ผมจะไม่แต่งตั้งแม่ทัพ นะครับ แจมไหมแจม แจมเลยอ่ะ อ๋อ วัด ไม่มีตัวตึงๆเลยเหรอ ไม่เป็นไรนะครับ เราต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมครับ ใช่ผมลืมไปเลย เราต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมบ้าเอ้ยผมยึดเมืองโดยที่แบบไม่เปลี่ยนวัฒนธรรมได้ไงวะเนี่ย จัดการเรื่องเปลี่ยนวัฒนธรรมนี้ จัดมาดิอะไรเงี้ย ต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมกับใครไอ้นี่หรือเปล่าฮะ แบบไหนเนี่ย ฉันอยากที่จะ เปลี่ยนวัฒนธรรมต้องทำยังไง อืม เปลี่ยนชื่อเมือง มี เปลี่ยนวัฒนธรรม ไม่มี อ๋อต้องมีไอ้ตัวนี้ก่อนครับสมุหานายก นะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้ครับผมสมุหานายกนี่ครับ ข้าต้องการ เปลี่ยนนโยบาย เลือกวัฒนธรรมวัฒนธรรมของเราก็จะเป็น Pirate ใช่เราจะใช้วัฒนธรรมนี้นะครับ ดีมาก ดีมากสมุหานายกและก็กระทรวงกลาโหมและก็กรมวัง และนี่ด้วย ราซารัสนะครับแจม เราจะยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน ก่อนอื่น อยากจะได้เสื้อผ้าดีๆสักหนึ่งเซตนะครับ ณจุดนี้เสื้อผ้าดีๆสักหนึ่งเซต ผมยึดเมืองโดยที่ผมไม่ได้เลือกวัฒนธรรมแบบนี้มันจะเป็นวัฒนธรรมของ พวกซามูไร ถ้าผมเลือกวัฒนธรรมวัฒนธรรมก่อนที่ผมจะบุกยึดเมืองเนี่ย มันจะได้ ไอ้โจรสลัดปืนใหญ่มาด้วย นะครับก็ต้องบอกกันแบบนี้มันได้แน่นอนนะ ถ้าเราเลือกวัฒนธรรมเรียบร้อยแล้วแต่นี่คือไม่ได้เลือกไงเสียดายอยู่แต่ไม่เป็นไรหรอก เราชิวๆเนาะ หาเมื่อไหร่ก็ได้ อะไรประมาณนี้ ผมต้องแต่งตั้งแม่ทัพทีละคนแล้ว แต่งตั้งทีละคนแล้วก็แบบว่า ทำการยก ยกให้มันจนแบบค่าความสนิทเต็มร้อยแล้วค่อยยกให้คนอื่นอะไรประมาณนี้ อีกแล้วเหรอเอาจริงดิ คิดอะไรอยู่ว่ามายึดป้อมเราเนี่ยฮะ มันไม่เลิกจริงๆเหรอ ไม่ยอมล้มเลิกนะมันอยู่ไหนวะไอคนที่จะบุกป้อมเรา อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่บุกป้อมกลายเป็นเผาหมู่บ้านแล้วตอนเนี้ย เออจะมาเผาหมู่บ้านเราไง เจอกันหน่อยแล้วกันงั้นน่ะมา จะเผาหมู่บ้านเราอ่ะมันก็ต้องเคลียร์กันสิ มันต้องผ่านชั้นก่อนสิ ฮึดจึ๊บปึ๊บปั๊บ ผมว่าผมกลับไปเล่นตัวหลักได้แล้วเนี่ย มาเล่นก๊อตแหลกก็จริงๆนะครับ พอกันทีกับคำว่าก๊อตแหลก <laughs> ก๊อตแหลกอย่างเดียวเลยช่วงนี้ อืม เอาว่ะ อืม อุ้ยไม่ถึง เฮ้ยวืด โอ้ยมันขี่หนีอย่างเดียวเลย เออ โดนสักตัวเถอะวะ มาอยู่คนอยู่ มาเออเจ็บว่ะ ไปไหนครับมานี่ สับซ้าย โอ้โหเลือดกระฉูด แล้วไงต่อ หนีกันหมดนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะเผาหมู่บ้านผมนะ ผมต้องมาเคลียร์กับมัน นะครับ ให้มันจบกันไปเขาเรียกให้มันจบกันไปอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> ให้มันจบกันไปอุ้ย สุดเกินว่ะ ไหน อะไรอ่ะ ดูสภาพพวกมันสิมันวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยอ่ะ ฮะ แบบไหนกัน เย้ โอเค ดีมากๆครับผมนะดีมากๆมันต้องอย่างนี้สิ แจ่ม นะครับผมแจ่มนะแบบนี้ นักรบซอมบี้ Dark Elf Machine โอ้โหอันนี้คือไอเทมของ Dark Elf นะที่ผมชอบคือธนูเนี้ย ยิงได้สามดอกปักปักปักนะครับผม แล้วก็มีดาบพิษด้วยตีแล้วติดพิษ นะครับผม สีเขียวเนี่ย ไม่รู้ใช่เปล่าแต่ว่ามันจะมีพวกแม่ทัพที่ตีแล้วติดพิษผมจำได้ เอาง่ายๆก็คือเกาะนี้เป็นของเราหมดแล้วใช่ไหม ก็คือเราเป็นเจ้าของเกาะนี้แล้วทางฟากนี้ นะครับอันนี้คือแบ่งแยกโซนละ เออ